Wi-Fi 6 router ความแรงระดับ AX3000 CPU เป็น Dual Core Qualcomm RAM 512 GB และการใช้งาน HomeShield ป้องกันภัยและป้องกันลูกๆเข้าสื่อไม่เหมาะสมได้ด้วยนะครับ ว้าว ในราคาเพียงแค่ 2,690 บาทแต่เพิ่มเติมการสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ และมีการรับประกันจากศูนย์แท้นะครับ แบบ Limited Lifetime Warranty ด้วย จะเป็นอย่างไรไปดูกันกับตัวนี้ครับ เป็น Dual Band Wi-Fi 6 Router TP-Link Archer AX55 สวัสดีครับ ผมพัฒจาก 3PAT Review ครับ นี่คือ TP-Link Archer AX55 มาเรื่องความแรงของเขาเลยนะครับ ด้วยมาตรฐานระดับ AX3000 นะครับ ที่ทำงานแบบ Dual Band Wi-Fi 6 Router เขาให้มาเป็น 4 เสาแบบ High Gain นะครับ มีเทคโนโลยี Beam Forming เพื่อทำให้สัญญาณเนี่ยครอบคลุมรอบบ้านมากขึ้น 4 เสานี้เนี่ยไม่สามารถจะถอดเปลี่ยนได้นะครับ จะเป็นการ fix มานะ ซึ่งก็เป็นตามสมัยนิยมนะครับ และมาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังนะครับแบบ 4 พอร์ต Gigabit LAN และ 1 พอร์ต Gigabit WAN ครับสำหรับรับเน็ตนั่นเอง รวมถึงช่อง USB 3.0 นะครับสำหรับใช้งานเป็น file sharing ต่างๆ จะเป็น Samba Server นะครับหรือว่าเป็น Macintosh ที่ใช้เป็น Time Machine ก็ใช้ได้นะครับแบบในวง LAN แบบ Wi-Fi ได้เลยอ่ะ อันนี้คือเจ๋งมากๆนะ ในส่วนของดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับจะเป็นดีไซน์ที่เป็นสีดำเงา glossy ตรงกลางนะครับซึ่งเป็นลักษณะใหม่ของเราเตอร์จาก TP-Link นั่นเองก็ดูสวยงามดีนะ แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นรอยขนแมวได้ง่ายหน่อยนะครับ อาจจะต้องรักษาให้ดีๆหน่อย แต่ปกติแล้วเราก็ไม่ค่อยไปโดนมันเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ รอบๆก็จะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับที่ให้มาค่อนข้างที่จะครอบคลุมเลย ส่วนด้านหน้าจะเป็นไฟ LED แสดงสถานะ 6 ดวงนะครับ รวมถึงด้านล่างเนี่ยจะเป็นฐานนะครับที่ให้มาสำหรับการวางบนโต๊ะ หรือว่าแขวนผนังก็ได้ครับ กลับมาเรื่องความแรงนะครับรองรับ bandwidth นะครับที่ 160 และก็การใช้งานอินเทอร์เน็ตระดับ 1,000 เมกนะครับหรือว่าเน็ตไฟเบอร์1กิกเนี่ยแหละ สามารถวิ่งได้ค่อนข้างเต็มเลยนะครับ ทั้งสายแลนและก็คลื่น 5G แต่อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าทดสอบกับตัวของโน้ตบุ๊กนะครับที่เป็นชิปเซ็ตพวก Intel AX 200 201 เป็นต้นนะครับ ถ้าเป็น iPhone 12 ที่มีการรับ Wi-Fi ได้น้อยกว่านะครับ มันก็จะวิ่งเต็ม speed max max ได้ประมาณสัก 750 780 เต็มที่นะครับ จากผลทดสอบของผมเนี่ย ผมต้องบอกว่าในระยะประมาณสัก 1 เมตร 2 เมตร ถึง 3 เมตรเนี่ย โอ้ ผมรับได้ประมาณสัก 600 กลางกลาง600 ปลายๆถึงประมาณ 700 กลางๆ ในบ้านพักอาศัยทั่วไปนะครับ คุณสามารถที่จะรับ Wi-Fi ได้ค่อนข้างเต็มที่เลยครับในระยะประมาณนี้ แต่ถ้าไกลขึ้นนะครับ เป็น 5 เมตร 6 เมตร 7 เมตรเนี่ยก็จะมีลดทอนลงไป จากผลทดสอบเรานะครับที่มีกำแพงกั้น 1 ชั้น 2 ชั้น กำแพงกั้น 2 ชั้น และมีกระจกอีกชั้นหนึ่งเป็น 3 ชั้น กำแพงนี่หนาเลยนะฮะ เป็น P-Class นะครับที่มีเหล็กอยู่ภายในนะครับ เฮ้ยคุณผมว่ามันก็ใช้ได้นะ speed ที่ออกมาเนี่ยผมว่าเพียงพอต่อการใช้งานทุกอย่างแล้ว ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสตัวเลขนะครับ มัน drop ลงทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อทุกรุ่นอยู่แล้วละครับ แต่ว่าในพื้นที่โล่งๆผนังชั้นเดียวเนี่ย ผมว่าระดับ 500 เมกะบิตขึ้นไปถึง 700 กว่า 800 กว่าเนี่ย มันสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังรองรับ Target Wake Time นะครับสำหรับอุปกรณ์ IoT ต่างๆ เพื่อให้ประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้นอีกด้วย แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าในพื้นที่ที่ครอบคลุมนี้ยังไม่เพียงพอบ้านคุณใหญ่จริงๆเลย เจ้าตัวนี้นะครับสำหรับ TP-Link Archer AX55 ย้ำว่าต้องเป็นรุ่นนี้นะฮะ X50 ไม่สามารถใช้งานได้นะ จะรองรับฟังก์ชันที่เรียกว่า onemesh ครับ onemesh จะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง TP-Link Archer AX55 กับ Repeater ของ TP-Link นั่นเอง สามารถใช้งานชื่อเดียวเนี่ยครอบคลุม Wi-Fi ทั่วบ้านเลยนะครับ แต่จะไม่รองรับการใช้งานแบบเร้าเตอร์ 2 ตัวช่วยกันทำงานไม่ได้นะฮะ จะต้องเป็นเร้าเตอร์แบบ AX55 ตัวนี้กับ Repeater จาก TP-Link นะครับ ถึงจะเป็น onemesh ได้ ส่วนการใช้งานเขารองรับทั้ง Access Point Mode และ Router Mode ครับ ก็เลือกได้ตามความต้องการเลย โดยคุณสามารถเลือกหรือว่าตั้งค่าได้นะครับในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Tester ครับ แอปตัวนี้เนี่ยรองรับทั้งหมด iOS และ Android ไม่มีความรู้ด้าน IT นัก เป็นมือใหม่ ไม่ต้องเปิดคอมเปิดเว็บ config ก็สามารถตั้งค่าได้ง่ายๆเลย เอาตรงๆแล้วอ่ะก็แค่ตั้งชื่อนะครับ ตั้ง password ที่เราต้องการนะครับ next next ไปเนี่ยก็ถือว่าพร้อมใช้งานแล้วแหละ สามารถเปิด Smart Connect ได้ครับ หรือจะเป็นการใช้งาน Guest Network การเซตตั้งค่าเพิ่มเติมต่างๆ ในฟังก์ชันหนึ่งที่สำคัญสำหรับ TP-Link Archer AX55 รุ่นนี้คือ HomeShield ครับ แยกก่อนว่า HomeShield เนี่ยมัน Advanced กว่า Home Care นะครับ และเรายังสามารถที่จะใช้งานเขาเนี่ยป้องกันภัยต่างๆ ที่จะเข้ามาในระบบ Network ได้นะครับ คุณสามารถกดสแกนทีเดียวได้เลยจากในแอปพลิเคชัน เขาจะบอกเลยว่ามี threat นะครับ หรือว่าความไม่ปลอดภัยต่างๆ อะไรบ้าง เช่น คุณตั้ง password ง่ายเกินไปก็มีการแจ้งเตือนเฟิร์มแวร์เก่าแล้วก็มีการแจ้งเตือนรวมถึงที่บอกแหละไวรัสมัลแวร์ต่างๆ มันโชว์มันสแกนได้หมดนะครับ และเรายังสามารถใช้งานตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือน parental control นะครับ ป้องกันลูกๆเข้าสื่อเข้าเว็บไซต์ไม่เหมาะสมเข้า category ต่างๆ ที่ไม่เหมาะสมได้ จะมีให้เราเลือกแหละ เช่นเรื่องเพศนะครับ เรื่องเพศศึกษาก็ตาม หรือว่าเกี่ยวกับการพนันเว็บ phishing ดาวน์โหลดเซิร์ฟเว็บออนไลน์ education ต่างๆ คุณสามารถเลือกได้ตาม category ที่เราต้องการให้ลูกๆ หรือกลุ่มย่อยนั้นนะครับ เข้าถึงได้หรือไม่ได้ สามารถเปิด priority อุปกรณ์ได้นะครับ ว่าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ย เอ้ย เอาไปเลย priority สูงๆเข้าเว็บจะได้เร็วๆหน่อยนะครับ หรือจะทำการ shape เขาคือ บีบ bandwidth เขาก็ได้นะครับ ว่าอยากให้ดาวน์โหลดสูงสุดอัปโหลดสูงสุดได้เท่าไหร่สำหรับอุปกรณ์ประมาณนี้ และเราจะสามารถที่จะทำ blacklist whitelist block ได้เลยนะครับ ว่าอุปกรณ์นี้โดน blacklist ไปนะ หรือจะเป็นการดูได้นะครับว่าณตอนนี้เนี่ยคลื่น 2.4 หรือ 5 GHz เนี่ยมี device มี client ตัวไหนมาเชื่อมต่อมาเกาะ บางครั้งที่ข้างบ้านแอบใช้เนี่ย <laughs> เราก็จะเห็นชื่อเขาขึ้นมาเห็น MAC เขาขึ้นมาเลยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกลัวไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีการเข้ารหัสนะครับที่เป็นแบบ WPA 3 นะครับทำให้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของการแฮกในการสุ่มในการ brute force ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำได้ยากกว่าในแบบ WPA เดิมๆนะฮะ ส่วนการใช้งาน HomeShield เนี่ยมันจะมีขั้น Advanced มากขึ้นนะครับ คือ HomeShield Pro ตรงนี้ต้องเสียค่ารายเดือนนะครับ ก็เดือนละ100กว่าบาท คุณสามารถตั้ง bedtime ของลูกๆได้ครับ ว่าเวลาเนี้ยลูกๆห้ามเล่นแล้วนะฮะจะกดตัด Wi-Fi เขาตอนนั้นเลย มันก็สามารถทำได้ในรุ่น Pro นะครับ TP-Link Archer AX55 ราคา 2690 บาท รับประกันแบบ Limited Lifetime Warranty สนใจสั่งซื้อลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับกับผมพัท 3PAT Review วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ